สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้อง จะพามาทำผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ เคล็ดลับค่ะพี่น้องนะคะ ผัดใส่ไข่จั่งใดให้ฟักทองเฮานุ่มไม่เละ แล้วก็สุกเร็วค่ะ แนะนำว่าให้เอามานึ่งก่อนค่ะพี่น้องนะคะ นึ่งให้พอสุกค่ะพี่น้อง ค่อยเอาไปผัดกับไข่นะคะพี่น้อง ง่ายๆ แล้วค่ะ แต่ว่าพี่น้องสังเกตเบิ่งเวลาเฮาเอาไปผัดเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องเติมน้ำเติมนั้นเติมนี้ก็สุกนะคะ ทำสูตรของเยาสูตรนี้ค่ะ รับรองว่าจะหอมอร่อย แล้วก็นุ่มแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็บ่แนะนำให้เอาไปต้มนะคะ ต้มก็บ่แซ่บค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือน้ำมันจะเข้าไปในตัวฟักทองนะคะ ทำให้ผัดใส่ไข่แล้วมันจะแฉะ ไม่อร่อยนะคะ ให้นึ่งจั่งซี้ใส่ได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวนึ่งสุกแล้วเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะพามาผัดใส่ไข่ให้เบิ่งค่ะ จากนั้นค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะนะคะ น้ำมันบ่ต้องใส่หลายก็ได้ เพราะว่าเฮาผัดบ่เยอะนะคะ แต่เพื่อนๆ ผัดเยอะก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทุกครั้งที่ผัดผักค่ะ กระเทียมเราต้องเหลืองหอมนะคะ ถึงจะใส่ไข่หรือใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ บ่ซั้นมันสิบ่แซ่บค่ะพี่น้อง พอกระเทียมเฮาเริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ ใส่ไข่ลงไป วันนี้จะใส่ไข่ไก่สองฟองค่ะนะคะ ไข่มากน้อยแล้วแต่เราเลยค่ะนะคะ แล้วแต่ปริมาณของฟักทองนะคะพี่น้องนะคะ ถ้าฟักทองเฮาน้อย เฮาก็ใส่ตามน้อยนะคะ หรือผู้ใดมักเน้นไข่ก็ใส่ไข่ได้หลายๆ เลยค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ ของเยาจะยีไข่ให้แหลกนิดนึงค่ะ นะคะ ผู้ใดมักไข่เป็นชิ้นเป็นอันก็บ่ต้องยีหลายคือของเยาเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ อันนี้คือทำให้ตามใจคนกินของที่นี่ค่ะนะคะ ก็จะทำให้ละเอียดหน่อยนิดนึงค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ รอไข่สุก พอไข่เริ่มสุกค่ะนะคะ ยังไม่สุกดีเท่าไหร่ ใส่ฟักทองที่เรานึ่งค่ะ ลงไปเลยนะคะ นี่ละเคล็ดลับค่ะพี่น้องนะคะ รับรองว่าฟักทองเขาเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ จะไม่เละนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่น้ำปลา เดี๋ยวเยาหาน้ำปลาก่อน โอ้ย เห็นนะคะ ผัดฟักทองใส่แค่สองอย่างพอค่ะ น้ำปลากับน้ำตาลนะคะ แค่นั้นค่ะ หรือว่าผู้ใดมักน้องชูก็ใส่ลงไปได้ แต่เยาสิใส่อีกอย่างหนึ่งนะคะพี่น้อง ก็คือผงปรุงรสนะคะ แทนน้องชูนะคะ แทนชูรส นี่ค่ะ ใส่ลงนิดนึงค่ะ ให้มันออกหวานเค็มนะคะ เพราะว่าฟักทองบางคนนะคะ ของเยานี่มันจะบ่มีความหวานความมันนะคะ มันเป็นฟักทองอ่อนนะคะ น้ำตาลก็แล้วแต่ชอบค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆ คนให้เข้ากัน ผู้ใดมักเผ็ดก็ซอยบักพริกลงไปอีกก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วแต่เฮาเด้อค่ะอันนี้ แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้ากินรสแบบนี้ค่ะ ค่อยๆ พลิกกลับไปกลับมาค่ะ เอาไฟอ่อนค่ะ เพราะว่าเราไม่เติมน้ำเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ฟักทองเฮาสุกนะคะ สุกแล้วก็จะไม่เละ แล้วก็เป็นชิ้นน่ากินแบบนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวชิมรสก่อนค่ะ ฟักทองมันอยู่ค่ะพี่น้อง โอเคเลยค่ะ พอละค่ะพี่น้อง มีความเค็มความหวานนะคะ แค่นี้ละค่ะพี่น้องก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะ เมนูง่ายๆ เฮ็ดง่ายแฮงค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวยาวเอาไปใส่จานให้เบิ่งค่ะ ขอให้นึ่งฟักทองสุกก็พอค่ะพี่น้อง นอกนั้นปรุงใส่น้ำปลาน้ำตาลนะคะ ผู้ใดมักชูรสใส่ลงไป แค่นี้กินได้ค่ะนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวยาวเอาใส่จานให้เบิ่งค่ะ ค่ะ พี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะ เมนูทำง่ายแต่อร่อยและมีประโยชน์นะคะพี่น้อง ถ้าฟักทองมันๆ เนี่ยแฮ่งสิแซ่บคักค่ะพี่น้อง หวานมันนะคะ แล้วก็จะมีความเค็มของน้ำปลานะคะ โอ้ย สุดยอดเลยล่ะค่ะ สำหรับคนผู้ใดมักประเภทนี้นะคะ ฟักทองเคล็ดลับค่ะนะคะ เอาไปนึ่งให้สุกก่อนค่ะพี่น้องนะคะ เมื่อเฮามาผัดนะคะ ฟักทองเฮาก็จะบ่แหลกเละนะคะพี่น้อง ก็จะเป็นชิ้นแต่ว่าสุกนุ่มค่ะนะคะ นี่คือเคล็ดลับค่ะพี่น้องที่ยาวเคยเฮ็ดประจำแล้วก็เอามาบอกต่อ หรือเพื่อนๆ อาจจะเคยทำมาแล้วนะคะ ก็บ่ฮู้ค่ะ แต่ว่ายาวเฮ็ดแบบนี้แล้วมันแซ่บนะคะ ส่วนบ่แนะนำให้เอาไปต้มนะคะพี่น้อง บางคนก็สิถามว่าต้มได้บ่ ถ้าบ่มีแนวนึ่งแนวหยังนะคะ บ่แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าต้มหนึ่งน้ำหวานก็สิออกไปในน้ำนะคะ สองก็คือว่าน้ำที่เฮาต้มมันก็สิดูดเข้ามาในน้ำในฟักทองนะคะ มันจะทำให้เวลาผัดแล้วมันมีน้ำแฉะไม่อร่อยนะคะ ให้นึ่งเอาแบบนี้แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ กินเมนูง่ายๆ เมนูเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้อง ผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะ